สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันศุกร์ที่ 18 ตุลาคมนะครับ9นาฬิกาตรงนะเราดูภาพรวม XAU ภาคกลางวันนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูภาพเมื่อวานนิดหนึ่งนะครับ เมื่อวานมีตัวเลขตอนทุ่ม 30 2ทุ่ม 15 แล้วก็3ทุ่มนะครับ ตัวเลขตอน ทุ่ม 30 เป็นลบกับทองเล็กน้อยนะครับก็มีโอกาสจะย่อลงมาก่อนนะครับถ้าดูตอนทุ่ม 30 มีตัว retail sale นะครับมี unemployment claim เคลมว่างงานนะแล้วก็เป็น refresh นะครับปรากฏว่า retail sale เนี่ยสูงกว่าคาดนะมองเป็นบวกดอลลาร์ครับแล้วก็ เคลมว่างงานเป็นตามคาดนะก็จริงๆก็เป็นลบกับดอลลาร์เล็กน้อยนะครับ แล้วก็อีกค่าหนึ่งเป็น friendly Fed นะครับสูงกว่าคาดนะครับคาดการณ์ 4.2 ออกจริง 10.3 อันเนี้ย โดยรวมก็จะเป็นบวกกับ USD สั้นๆนะครับXAU ก็จะขายลงมาสั้นๆนะแต่ว่าถ้ามันเป็น ขายลงมาไม่เยอะมันก็จะย่อก็จะขึ้นไปใหม่นะครับ ปรากฏว่านะครับหลังจากนั้นก็มีตอน 2 ทุ่ม 15 ตัวเลขมันไม่ค่อยมีระยะเท่าไหร่ นะครับจริงๆมันก็อาจจะเป็นบวกกับทองเล็กน้อยนะมันก็มีแรงซื้อกลับไป นะครับแต่ว่ามันจะไม่จบแค่นี้ฮะมันจะมี ตอนอีกทีก็ตอน3 ทุ่มนะตัวเลขตอน3 ทุ่มมันเป็นตามคาดเนาะ นะครับตอน3 ทุ่มเนี่ยตัวเลขมันเป็นตามคาดนะครับมันออกตามที่คาดการไว้เลย พอออกไปตามคาดการเลยเนี่ยนะครับอาจจะต้องดูต่อนะครับเดี๋ยวผมพยายามเปิดไม่ขึ้นนะ ดูถ้าดู ถ้ายังไม่ขึ้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟล่าสุด ที่ MT5 ก่อนแล้วกันนะ คือถ้าตัวเลขมันเป็นตามคาดโดยส่วนใหญ่มันจะมีผลน้อยนะครับถ้าแนวโน้มมันยังเป็นขึ้นอยู่ก็ ตัวเลข 21 21 00 นะปีผลน้อยนะเพราะเป็นตามคาดนะครับก็คนถือบาย ขึ้นแล้วนะ ตัวเลขตอน3 ทุ่มนะ ตัวเลขมันคาดการไว้ที่ 43 ออกจริง 43 อันนี้คือตามคาดตามคาดก็มีผลน้อย นะครับถ้าแนวโน้มมันขึ้นอยู่มันก็ควรขึ้นต่อไปอะไรประมาณนี้ นะครับตัวเลข 21 21.00 เป็นตามคาดมีผลน้อยนะคนถือบายต่ำกว่า 2682 ถือดู 22.00 ก่อน นะครับคือผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับแนวโน้มของทองคำเนี่ย ถ้าโดยตาม TP มันควรขึ้นมานี่ฮะ 2,700 นะ 2,705 นะครับแต่ว่าเวลาระยะทางการขึ้นเนี่ยมันน่าจะขึ้นเป็นแพทเทิร์นประมาณนี้ครับขึ้นย่อๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกลางวันเลยนะว่าตอนนี้มันอยู่ตรงไหน นะครับเมื่อคืนเนี่ยถ้าใครบายตามมานะคุณ เดี๋ยวนะ อันนี้ มี sell อยู่2681นะครับคือถ้าย่อลงให้ควรปิดใช่ไหมตอน3 ทุ่มนะแล้วก็ยัง buy ได้ไหมจริงๆผมไม่ buy ใช่ไหมครับก็จริงๆให้ buy มานะจริงๆให้ buy มานี่ใช่ไหมครับ8280เนี่ยนะคาดหวังไปนี่ฮะ2,700 2,705อันนี้คือตามแผนนะตามนี้นะแล้วก็เมื่อเช้า นะครับ สมาชิกถามนะครับตอนนี้แนวโน้มทิศทางทางไหนนะก็คือว่า ถ้าเป็นแนวโน้มแบบมันจะขึ้นมาทางนี้ครับ 2,705 นะอันนี้พูดไว้ตอน 7 นาฬิกา นะครับถ้า คนถือหน้า buy ต่ำกว่า 2685 คือ buy เมื่อคืนเนี่ยอันนี้ถือได้นึกออกไหม แต่ถ้าใครอาจจะ buy เพิ่มก็ย่อมาแถวประมาณ8890เนี่ยพอ buy ได้นะ นะครับ stop loss เนี่ยลึกนิดนึงเพราะว่าเรามาไล่ราคาบน นะครับแล้วก็ ถ้าเราจะเข้าเนี่ยมันควรมี stop loss เพราะว่าราคาตรงนี้มันสูงมากแล้วบางทีมันลงลึกนะ คือถ้าเราจะเข้าควรมี stop loss นะถ้าใคร buy เมื่อคืนเนี่ยคุณจะ ก็ยังพอกำไรอยู่เนาะ นะครับไปดูกราฟตอนนี้นะ เดี๋ยวดูอีเวนต์ก่อน อีเวนต์ของวันนี้เราดูที่ Forex Factory นะครับประจำวันศุกร์ ตัวเลขที่มีนัยสำคัญหน่อยนะครับ วันศุกร์ นะมีใช้นิดหยวน9 โมงเนาะ อันนี้ออกแล้วนี่นะ ออกแล้วนะโอเคจบไป นะครับแล้วก็อ้อมๆจากสกุล เงินปอนด์นะครับแล้วก็ทางตรงนะทางตรงอยู่นี่ ตรงก็มาจากUSDนะ หลักๆก็จะมี2ช่วงเวลานะที่เป็นตัวเลขนี่นะแล้วก็มี member ของ FOMC อันนี้ก็ Impact เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องตามดู นะครับฉะนั้นหลักๆของคืนนี้น่าจะประมาณนี้เนาะ นะครับทีนี้เราไปดูกราฟล่าสุดนะครับกราฟล่าสุดเนี่ยอันดับแรกดูดอลลาร์นิดหนึ่งนะดอลลาร์มัน เหมือนจะต้องพักเลยนะ เห็นนะครับถ้าดอลลาร์พัก โซนถัดมาน่าจะลงมาแถวแถว 103.5 103.48 เนาะ ตรงนี้ swing high swing low ตรงนี้ลองเช็คดูนิดนึงก็ได้ครับ 103.5โอเคนะครับก็มีโอกาสซึมๆมานะอาจจะเป็นย่อนะถ้าเราเห็นว่าแบบนี้ XAU มันน่าจะขึ้นอยู่ตอนนี้ นะครับเราไปดู XAU ล่าสุดครับก็ถึงเป้าแล้ว นะครับก็พอถึงเป้าแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันต้องมาดูตรงนี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยอันนี้ time frame day นะ เพราะ day เนี่ยแนวโน้มชัดเจนว่ามันคือขาขึ้นนะดูออกไหม นะครับ เดี๋ยว คุณวาถาม มุมมองทองนะจริงๆยังเหมือน เดิมตรงนี้นะ คือถ้าถามนี้ผมจะถามกลับนิดนึงนะมีสถานะราคาไหนเนาะ โอเคนะก็อันนี้คือภาพใหญ่ใช่ไหมครับภาพใหญ่เนี่ยมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าเวลาเราเทรดในวันเนี่ยภาพรองมันน่าจะเป็น time frame เล็กกว่านี้นะครับเมื่อคืนเนี่ยขยายให้ดูของเมื่อคืนนิดนึงครับ time frame สัก1ชั่วโมงอันดับแรกเนี่ย ถ้าเราจะเปลี่ยน time frame ควรจะ mark ตำแหน่งที่เราพิจารณาไว้ก่อน นะครับก็จริงๆอาจจะเป็น low นี้ใช่ไหมครับมีการยก high ยก low เนี่ยผมคิดว่า low เนี่ยน่าจะครอบคลุม แล้วก็เปลี่ยนไปดูสัก1ชั่วโมงนะ พอ1ชั่วโมงเราก็เห็นว่าจากที่ตำแหน่งที่เรา mark อยู่เนี่ยมันคือการที่ขึ้นมาทางนี้ นะครับแต่ว่าแนวโน้มลองๆเนี่ยมันเหมือนจะขึ้นย่อๆอยู่นะ เนี่ยเมื่อคืนเนี่ยที่ผมวัดขึ้นไปเนี่ยผมน่าจะมองจากตรงนี้ขึ้นไปนะ นะครับ สันนิษฐานว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะเมื่อคืนนะ นะครับคือมองแบบนี้ แล้วก็TP ทางนี้เนาะ นะครับ TP เมื่อคืนลองวัด ลองเทียบรูปดูก็ได้ครับ นะครับก็ อันนี้น่าจะเป็นตรงนี้ฮะ เมื่อคืนวัดแบบนี้ขึ้นมาเนาะ เนี่ยมันมาถึงโซนสำคัญแล้ว ตรงนี้นะ ถ้างั้นเราก็ใช้ภาพล่าสุดแล้วกันนะครับเดี๋ยววัดให้ดูว่ามาไง นะครับก็ ตอนนี้มุมมองก็ยังมองว่ามันยัง น่าจะยังเป็นมุมมองเดิมนะ เขียนให้ดูทีเป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะครับ คือเมื่อคืนเนี่ยสันนิษฐานว่า จุดต่ำสุดของรอบมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ฟอร์มตัวเป็นการยกไฮไว้นะครับมียกโล ตรงนี้มันวิ่งยืดมาเป็นคลื่น3เนาะ แล้วก็ย่อลงมาคลื่น4ไม่ทำโลใหม่นะมันขึ้น5อยู่ แต่ว่าขึ้น5มันใกล้ๆเป็นปลายเทรนแล้วนะเวลาเราอยากรู้ว่า ITP 5เนี่ยมันควรเป็นเท่าไหร่นะ เราก็จะใช้ตัวฟิโบนิวัตนะผมใช้นี่นะ expand นะครับ อันนี้นะถ้าเราชี้เนี่ยก็จะขึ้นเป็น draw Fibonacci expansion นะฮะ ทีนี้ไอการที่เราอยากรู้ TP5 เนี่ยเราควรรู้ตำแหน่งของ low 2 low high 3แล้วก็ low 4นะดูออกไหม แบบนี้นะ นะครับก็จริงๆมันวิ่งเกินมาอีกนะผม ตรงนี้มันก้ำกึ่งอยู่ว่าเป็นอะไรกันแน่นะแต่ว่าแนวโน้มมันขึ้นนะ แต่พอเราวัดมามันไปถึงแนวร้อยเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ามันวิ่งแนวร้อยไป คือเดี๋ยวถ้าเราเห็นว่ามันวิ่งผ่านแนว ฟิโบร้อยไปเนี่ยมันอาจจะเป็นอย่างอื่นนะ ครับเมื่อคืนเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไปติดอยู่โซนประมาณสัก 2,705 นะอาจจะมีย่อนะเดี๋ยวต้องดูอีกทีนะเพราะว่าตอนนี้มันก้ำกึ่งอยู่ในคลื่นย่อยมันก็คล้ายๆอยู่ อันดับแรกก็อาจจะต้องตีตัวเส้นแนวโน้มไว้นะ คือถ้าในกรณีที่เขาขึ้นต่อเนี่ยมันควรไปทางนี้เนาะ นะครับก็ ตอนนี้ทิศทางมันก็มาทางไฮถัดมานี่แหละนะครับ ทางนี้ นะครับต้านถัดไปอาจจะไปทาง เดี๋ยวนะผม เมื่อคืนมองแบบนี้อยู่แต่ตอนนี้มุมมองอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะ เอาเป็นว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมกำหนดใหม่แล้วกันนะเพราะว่า ตรงนี้มันก้ำกึ่งอยู่ว่า มันจะเป็นแบบไหนกันแน่ นะครับแต่ว่าทิศทางมันขึ้นอยู่ดังนั้นเดี๋ยวลองขยับตัว รอบมันนิดหนึ่งนะครับรอบเนี่ยเรามองแบบนี้ไปก่อนแล้วกันนะขึ้นนะ แล้วก็ย่อ พอย่อเนี่ยมันก็มีโอกาสจะไปหน่อยหนึ่งอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรา มองว่ามันขึ้นแบบนี้ไปก่อน นะครับแล้วก็ด้านล่างอาจจะตีไล่ความชันไว้หน่อยนะ แบบนี้นะครับ ถ้าไปต่อ ไอ้ไฮถัดมาเนี่ย นะครับมันน่าจะเป็น ทางนี้เนาะ2710นะอันนี้ XAU นะ time frame นะครับถ้าผมนั่งดูอยู่คนเดียวเนี่ยผมอาจจะต้องนั่งวิเคราะห์ดูนิดนึงนะแต่ตอนนี้มัน เดี๋ยวมันจะวิ่งเร็วไปนะครับแล้วก็ดูไม่ทันนะครับก็ เอาแบบนี้ก่อนแล้วกันนะเป็นไอเดียนะครับจริงๆมันต้องมาดูขึ้นย่อยๆด้วยนะว่ามันเป็นอะไรกันแน่นะแต่ว่าอันนี้เราเทรดเลย พอเราเทรดกันเลยเนี่ย มัน อาจจะไม่มีเวลามานั่งแกะวิเคราะห์มากนะเพราะดูมันก้ำกึ่งมากใน time frame เล็กๆนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคร่าวๆมองประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะดูทิศทางไปก่อนแล้วกันนะครับทีนี้ถ้าเรามุมมองเราจะผิดเนี่ยบางทีเขาต้องกลับมาหลุด low นี้ high นี่นะ อันนี้ถ้าหลุดตรงนี้ย่อลึกมันจะย่อลึก นะครับแต่ถ้าถามตอนนี้มันจะมาทางนี้ก่อนนะ นะครับ XAU ใน time frame 1ชั่วโมงเนี่ยเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้ เดี๋ยวอีกสักชั่วโมงอัปเดตใหม่อีกทีแล้วกันเนาะ อันนี้คุณน้ำชานะมี sell 96มี sell 96คือถ้าติด sell อยู่ก็จริงๆถ้าตั้ง stop loss นะมันมีโอกาสจะขึ้นนะมีโอกาส ขึ้นถึงนะ2 6 1 3 ถึง 15นะก่อนย่ออีกครั้งนะ อาจจะต้องนะครับอาจจะต้องเลื่อน stop loss นะครับ2615ไว้ นะครับแล้วก็เดี๋ยว10 โมงดูอีกที นะครับคือ96มันไม่สูงมากนะครับมันอาจจะมีถอยให้นะ ประมาณนี้นะครับ นะครับคือ เวลามันเลยจุดเข้ามากๆเนี่ยนะครับ เวลามันเลยจุดเข้ามากเนี่ยผมก็ไม่กล้าเข้านึกออกไหม นะ คือ บางทีเนี่ยกราฟมันวิ่งไปแล้วบางทีเราพอเราตกรถเนี่ยบางที คือมันเราเสียเปรียบแล้วใช่ไหมฮะถ้าเราเข้าบางทีถ้าเราไม่มี stop loss ชัดเจนเนี่ยบางที มันเสียโอกาสนะครับยกตัวอย่างเช่นนะ เวลามันขึ้นไปรอบๆนะฮะ นะแล้วเรามาไล่เคาะ buy แถวเนี้ยเดี๋ยวเวลาถอยลึกเนี่ย บางทีเราจะทนไม่ไหว นะ ฉะนั้นไอ้ตรงนี้ก็คล้ายๆกันเนี่ยตรงนี้คล้ายๆกันเนี่ยถ้าใคร buy มาเมื่อคืนเนี่ยโอเคคุณได้ของนะ อย่างเงี้ยได้นึกออกไหมแต่ถ้าเรามาเทรดสั้นๆเนี่ยคือบางทีแผนก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าเรามาเทรดเอาตอนที่มัน ราคามันไปแล้วนะครับแต่ถามว่าบางคนก็เทรดได้นะแบบสั้นๆก็คือเทรดเสร็จกำไรออกนะครับแต่ถ้าผิดทางเราก็ cut อะไรเงี้ยมันพอได้แต่ว่าถ้าเราเทรดตามแนวโน้มจริงๆนะครับ เราก็ควรหาจังหวะที่มันพักตัวเนี่ยครับแล้วก็ buy ตามนะเว้นแต่ว่า เราเทรดตอนที่ข่าวมันออกชัวร์ตอนนั้นนะครับเราอาจจะเทรดในแท่งอะไรประมาณนี้ เราเทรดในแท่ง ที่เราเทรดระยะสั้นนะครับแต่ถ้าเทรดตามแนวโน้มเนี่ยเราควรเห็นจังหวะกราฟมันพักตัวก่อนอะไรเงี้ยนะครับ นะ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะผมพยายามพูดอยู่แล้วมันก็พูดไปเรื่อย นะครับก็เอาว่า แนวโน้มของทองคำภาพใหญ่มันเป็นขึ้นอยู่นะครับถ้าใครติด sell อยู่ ลงมาลดฐานะนะครับแล้วก็คนไม่มีฐานะเนี่ยมันควรรอ pattern ก่อน นะครับแต่ว่าถ้าจะเทรดเอาแบบว่า สั้นๆจริงๆอันเนี้ยไม่ เอาตามแนวโน้มก็เทรดสั้นๆแล้วก็มีวินัยหน่อยถ้าผิดทางต้อง cut เพราะว่า ความเสี่ยงมันเป็นของท่านนะครับบางที เขาเรียกว่าตำแหน่งเข้า lot size ไม่เท่ากันเนี่ยความเสี่ยงไม่เหมือนกัน นะครับท่านี้ถ้างั้นก็คลิปของ XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราเจอทีคลิปภาคค่ำนะสวัสดีครับ